กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย สืบเนื่องจาก เมื่อการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ซึ่ง ตัวผมและท่านสสนายแพทย์กิติศักดิ์คณะสวัสดิ์ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ได้เสนอญัตติด่วน ให้หามาตรการป้องกันแก้ไข ควบคุมในเรื่องของการระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นะครับหรือว่าโควิด สิบเก้า และวันนี้สภาก็ได้ส่งเรื่องให้กับคณะกรรมาธิการ ได้นำมาศึกษาและมา ให้พวกเราได้ฟังใช้เวลาประมาณ แปด เดือน เจ็ดแปด เดือน ท่านประธานครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ถือว่าเข้าเดือนที่แปด จากมกราถึงสิงหาคม ขณะนั้นมี ผู้ซึ่งเป็น โรคโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยประมาณ สิบ สิบสาม ประเทศนะครับ มีอยู่ประมาณประเทศไทยประมาณ แปด ราย ให้หลัง แปด เดือนตั้งแต่มกราจนถึงวันนี้นั้น ทั่วโลก มีผู้ซึ่งติดเชื้อทั้งสิ้น ยี่สิบสองล้านสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย ในประเทศไทย ในวันนี้นะครับมี สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ราย เสียชีวิต ห้าสิบแปด รายเนี่ยคงที่มา เจ็ดสิบ กว่าวันแล้ว ผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งราย จากการเฝ้าระวัง ในการคัดกรองผู้ป่วย ในการคัดกรองผู้ซึ่งมีส่วนที่จำเป็น แล้วก็อยู่ในขั้นของ พี ยู ไอ ที่จะต้องคัดกรองนั้นทั้งสิ้นน่ะ สี่ล้านห้าแสนหกหมื่นสองร้อยสามสิบสอง ราย จากทางสนามบิน จากท่าเรือนี่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย จากพรมแดนนะครับ สองล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบเอ็ด ราย และจากที่สตมแจ้งนะอีก สอง แสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง ราย ผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังนั้น สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ราย ที่ผมต้องพูดตัวเลขตรงนี้ เพราะว่าในตอนท้ายนั้นผมเองจะขอสรุปในเรื่องว่าการเฝ้าระวังการศึกษาของคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหา ของทางด้านสาธารณสุขควบคุมโรคระบาดเนี่ยถือว่าทำงานได้ ดี นะครับแต่ก็ขอเพิ่มเติม ในบางสิ่งบางประการที่จะเพิ่มเติมในเรื่องแรกก็คือ เรื่องของ ที่ กรรมาธิการหรือพวกเราเนี่ย ได้ ดำเนินการตรงนี้ อยากฝากว่า โรคอุบัติใหม่นั้นมักจะเกิดขึ้นมาโดยบางทีเนี่ยถ้าเราไม่มีการตั้งตัว เตรียมไว้ก่อนเนี่ย รับมือไว้ก่อนเนี่ยจะมาแล้วครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะฉุกละหุกเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโรค ซา โรคเมอร์โรคไข้หวัดนกก็จะทยอยมานะครับทุกห้าปีสิบปีขณะนี้มาปีหกสอง ดังนั้นจึงต้องฝากกรรมาธิการหรือผู้บริหารว่าเราต้องตั้ง เตรียมตัวในการรับมือเป็นการเตรียมพร้อมในเรื่องของคุรุภัณฑ์อุปกรณ์บุคลากรความรู้ความสามารถ เพื่อจะไม่ให้เกิดโรคที่ระบาดใหม่ขึ้นมา และ เราต้องดูเฝ้าระวังไม่ให้เกิดมีการระบาดรอบสองซึ่งหลายคนก็พูดว่า มาแน่มาแน่แต่ไม่รู้วันไหน ซึ่ง ก็ต้องระวังเนื่องจากขณะนี้เนี่ยเป็นข่าวอยู่เนืองๆว่ามีผู้เล็ดลอดจากทางช่องทางธรรมชาติ เข้ามา โดยเฉพาะ ทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย เราจับ พวกที่เข้ามาทำงานทางช่องทางธรรมชาติซึ่งไม่ได้ผ่านจุดที่ผมได้พูดถึงในด่านตรวจของทางราชการ ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง เพราะว่าถ้าเข้ามาอีกหนึ่งคนสองคนก็จะเป็นเรื่องที่เรากังวลเหมือนกับที่เราอภิปรายคราวที่แล้วในเรื่องของอ่าที่มีการระบาดในการเข้ามาของทางทหารที่ระยองเป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องฝากในเรื่องของการตระหนักเฝ้าระวังผู้ซึ่งจะเล็ดลอดเข้ามาในช่องทางธรรมชาติ แล้วก็มีข่าวหนึ่งก็คือ ข่าวจากว่าคนที่เดินทางจากที่ประเทศไทยไปเจอที่ญี่ปุ่น คนที่เดินทางจากประเทศไทยคนมาเลเซียและมีการติดเชื้อซึ่งกำลังมองอยู่ว่าติดเชื้อจากเราหรือระหว่างทางหรือยาฟักตัวแล้วก็มีเกี่ยวพันกับคนไทยนะครับซึ่งขณะนี้ทางส่วนราชการก็ได้เฝ้าระวังผู้เกี่ยวข้องสี่สิบกว่ารายแล้วแล้วก็เฝ้าระวังเป็น state quarantine เนี่ยสิบสี่วันแล้วนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระเตรียม รับมือเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ประเด็นถัดมาก็คือการที่เราจะต้องยืนยัน สร้างความมั่นใจ ผมต้องชื่นชมกระทรวงสาธารณสุขภาคบุคลากรที่พวกเราภาคภูมิใจผมและเป็นแพทย์เนี่ย ต้องยืนยันเต็มร้อยเลยว่า ทุกคนเนี่ยถวายจิตใจหัวใจเนี่ยให้กับการเฝ้าระวังการรักษาทุกคนมุ่งมั่นตั้งแต่อสมหนึ่งล้านสี่หมื่นคน ขมักเขม้นตั้งใจไม่ได้หลับไม่ได้นอนรู้ว่ามีคนเข้ามาท่านรีบเข้าไปเลย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคส่วนราชการรพสต หรือแม้กระทั่งระดับข้างบนจึงถือว่าเป็นองค์คาพยพที่เป็นระดับต้นๆของโลกจนทำให้การติดเชื้อของเราเนี่ยลำดับไปท้ายๆถึงหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับดังนั้นนี่คือความภูมิใจรัฐบาลก็ให้กำลังใจโดยเฉพาะอสมที่จะให้รางวัลในเรื่องของการเพิ่มค่าตอบแทนห้าร้อยบาทจากเจ็ดเดือนเป็นสองเดือนไอ้เจ็ดสิบแปดเดือนแล้วก็ สองพัน บาทก็อยากให้เขาโอนเงินให้กับอสมไปตามเที่ยวโดยตรงไม่ต้องไปจัดให้กับหน่วยราชการพาไปเที่ยวให้เข้าตามอัธยาศัยโอนเงินไปเลย ถัดมาที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของวัคซีน วัคซีนขณะนี้มีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัว องค์กร ที่ศึกษากัน มีอยู่สิบองค์กรที่กำลัง ใกล้เป็นรูปเป็นร่าง และวัคซีนทั้งหมดเนี่ยขณะนี้ประเทศรัสเซียประกาศเป็นประเทศแรก ที่ค้นพบว่าใช้วัคซีนได้แต่ก็กังวลในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเนื่องจากเป็นระยะเร่งด่วน ประเทศไทย ขณะนี้ตามที่ทางท่านประกรณ์มุ่งเจริญพรประธานวิการและคณะได้แถลงนะครับว่าเราเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าเราต้องร่วมมือในการพัฒนาวัคซีนถ้าเราสามารถ จับมือกับประเทศเพื่อนบ้านที่ทำวัคซีนแล้วสำเร็จโดยการผ่านการทดสอบเรื่องความปลอดภัยโดยที่ให้ทดสอบในคนแล้วเนี่ยเป็นผลสำเร็จเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นประเทศแรกๆที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องคนไทยทั่วโลก ดังนั้นวัคซีนตัวนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่เกิดจากการใช้ ยีนของไวรัสเกิดจากใช้ไวรัสที่ตายหรือจากการพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสตัวอื่นๆเข้ามาใช้เนี่ยผมเป็นกำลังใจ แล้วก็ทราบข่าวว่า รัฐบาลของงบประมาณอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านเนี่ยผมว่าต้องให้เลยนะครับ เพราะอันนี้คือเราเสียเงินตรงนี้มากกว่าที่จะไปรักษาป้องกันควบคุมต่างๆมากมายเหลือเกินดังนั้นต้องเป็นกำลังใจให้ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานท่านชวนหลีกภัยและท่านประธานคณะกรรมาธิการสาธารณสุขที่พวกเราอภิปรายวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบในวันนั้นแล้วท่านได้ทำงานให้กับพวกเราซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้กับ หน่วยราชการทั้งหมดรับไปดำเนินการนะครับต้องขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานทั้งแพทย์พยาบาลอสมนักรบชุดกาวตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกท่านขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ